ว้าว สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินเย็นตาโฟนะจ๊ะซึ่งเป็นร้านถือว่าเป็นร้านดังร้านหนึ่งนะฮะที่อยู่ตรงสี่แยกสันกำแพงนะฮะตรงบ่อสร้างเลยเวลามาเที่ยวบ่อสร้างเนี่ยสี่แยกบ่อสร้างตรงนี้เลยนะฮะก็ชื่อร้านเย็นตาโฟป้าฟักนะครับที่เขาบอกว่าเขามี เขาเรียกอะไรไฮไลท์จุดเด่นอยู่ตรงแมงกะพรุนเย็นตาโฟแมงกะพรุนเดี๋ยวเราไปกินกันอะไรจ้ะไป แล้วเราก็ได้แล้วนะจ๊ะนี่เย็นตาโฟแบบว่าเย็นตาโฟทะเลอ่ะ เส้นใหญ่ทะเล สีสันน่ากินมากแกดูนี่ว้าวแบบว่า ดูปลาหมึก โอ้โหดูหน้าใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ แล้วก็ แบบว่า นี่แล้วเราก็สั่งอันนี้มาอีกนี่ นี่เลย อะไรนะแมงกะพรุนลวกจิ้มนะฮะเพราะว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อแบบว่าเรื่องแมงกะพรุนเย็นตาโฟแล้วก็แมงกะพรุนนะก็เลยแบบว่าสั่งมาลองชิมดู ว่าจะอร่อยแค่ไหนแต่ขอชิมดูก่อนก็แล้วกันเนาะชิมอันนี้ก่อนก็แล้วกันนี่มันต้องจิ้มแบบว่า ก็หยิบ ยากไหมอ่ะ นี่ แมงกะพรุน กรอบกรอบมากเลย แล้วก็นี่ ดูนี่มีกุ้งด้วย อร่อยอยู่นะฮะเรามาชิมน้ำกันเขาบอกว่า เย็นตาโฟเขาเนี่ยให้ชิมก่อนปรุงนะ อุ้ยหยอ แบบว่าเป็น แซ่บ อร่อย เขามีลูกชิ้นปลาด้วย เขามีเยอะแยะเลยนี่ อันนี้เราสั่งพิเศษนะ ลูกชิ้นปลาดูนะ1 2 3อร่อย เดี๋ยวเราสั่งอีกหลายอย่างเดี๋ยวเราขอกินก่อนกันแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที แล้วนี่ก็เป็นสภาพนะครับ หลังจากเราทำสงครามกับเย็นตาโฟ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่บอกเลยว่าที่เห็นสีเนี้ย รสชาติเขาแซ่บมากเลยนะเราไม่ได้ปรุงนะนี่คือเขาปรุงมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ บอกเลยว่าเย็นตาโฟร้านเนี้ยรสเด็ดไม่ต้องปรุงจริงๆนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ ถ้าใครจะมากินได้นะครับเพื่อนๆมากินกันได้นะครับร้านเนี้ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ร้านเขาอยู่ตรง สี่แยกบ่อสร้างนะครับตรงที่เขาจัดงานบ่อสร้างนะครับแล้วก็ร้านนี้เขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับมากินกันได้เลยบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับและยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาที่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมร้านอะไรอร่อยๆแบบนี้ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่าร้านนี้ บอกเลยว่า ราคาไม่แพงนะไม่แรงด้วยเนี่ยเท่าที่เรากินนะเราสั่งพิเศษนะครับเราสั่งพิเศษราคาเขาพิเศษอยู่ที่ประมาณ50 บาท ทะเลพิเศษอยู่ที่70 บาทเองอ่ะยังไม่ถึง100เลยอ่ะแล้วรสชาติดีมากๆนะฮะลองตามมาชิมกันนะอร่อยดีแล้วก็รสชาติแซ่บไม่ต้องปรุงด้วยรสเด็ดจริงๆนะครับและยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่ไม่กินธรรมดา ยิ้วกลับอีกต่างหากจ้าถุงใหญ่มาก ไปแล้วจ้ะ